สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอการนำเสนอเทคนิคการเคลื่อนย้ายตัวบนเตียงนะคะ หรือว่า Bed Mobility นะคะ ซึ่งมีการพลิกตะแคงตัว การลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็การย้ายตัวจากล้อเข็นไปที่เตียง หรือว่าจากเตียงมาล้อเข็นนะคะ โดยนักศึกษากิจกรรมบำบัดชั้นปีที่ สี่ คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งทำให้เกิดความพิการทางด้านร่างกายหลายอย่างเลยนะคะ บทบาทของนักกิจกรรมบำบัดนะคะ ก็คือจะต้องช่วยให้ผู้รับบริการนะคะ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่น การพลิกตะแคงตัวลุกขึ้นมานั่งเอง หรือว่าการเคลื่อนย้ายตัวจากล้อเข็นไปที่เตียง หรือว่าจากเตียงมาล้อเข็นนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการสอนเทคนิคการเคลื่อนย้ายตัวบนเตียงนะคะ อย่างปลอดภัยสำหรับผู้รับบริการและผู้ดูแลนะคะ ซึ่งหากเรามีเทคนิคการช่วยเหลือผู้รับบริการได้อย่างถูกวิธีนะคะ ก็จะช่วยลดอัตราการเสี่ยง หรือว่าช่วยป้องกันการเกิดความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากการเป็นโรคได้นะคะ
เริ่ม
อันดับแรก เริ่มจากผู้ดูแลเข้าหาผู้รับบริการด้านปกติ จากนั้นนำแขนข้างที่เป็นอัมพาตวางไขว้พาดบนแนวกลางลำตัวของผู้รับบริการ และเคลื่อนแขนด้านปกติของผู้รับบริการวางใกล้กับขอบเตียง จากนั้นชันเข่าข้างที่เป็นอัมพาตขึ้น พร้อมกับใช้มือจับประคองบริเวณสะโพกและหัวไหล่ จากนั้นออกแรงใช้มือดันพลิกตัวผู้รับบริการเข้าหาผู้ดูแล หรืออาจจะให้ผู้รับบริการมีส่วนร่วมในการช่วยออกแรงพลิกตะแคงตัว ลำดับถัดไป เคลื่อนทั้งเคลื่อนขาทั้งสองข้างให้พ้นจากขอบเตียง จากนั้นผู้ดูแลใช้มือสอดใต้บริเวณหัวไหล่เพื่อจับประคอง พร้อมกับออกแรงยกผู้รับบริการให้ลุกขึ้นนั่ง ไม่ควรใช้มือจับประคองบริเวณศีรษะเพื่อจะยกผู้ป่วยขึ้น หากผู้รับบริการนั่งไกลจากขอบเตียง ผู้ดูแลควรขยับสะโพกให้ใกล้กับขอบเตียง เพื่อให้ง่ายต่อการยกเคลื่อนย้ายตัว จากนั้นจัดตำแหน่งของเท้าให้เท้าวางราบกับพื้น โดยเท้าข้างปกติจะอยู่เยื้องด้านหลังของเท้าข้างอัมพาตเล็กน้อย และจัดตำแหน่งของล้อเข็นให้เฉียงกับเตียงประมาณ สี่สิบห้า องศา โดยนำล้อเข็นเข้าทางด้านปกติของผู้รับบริการ จากนั้นจัดตำแหน่งท่าทางของผู้ดูแล คือให้ผู้ดูแลย่อเข่า และหน้าของผู้ดูแลอยู่ในระดับสายตาของผู้รับบริการ และหลังของผู้ดูแลอยู่ในลักษณะที่ตั้งตรง พร้อมกับใช้เข่าหนีบเข่าทั้งสองข้างของผู้รับบริการไว้ให้มั่นคง นำแขนทั้งสองข้างของผู้รับบริการคล้องคอผู้ดูแล และใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณสะโพกของผู้รับบริการ พร้อมกับให้ผู้รับบริการโน้มตัวถ่ายน้ำหนักมาทางด้านหน้า จากนั้นนับจังหวะ
หนึ่ง สอง สาม
และยกผู้รับบริการขึ้น หมุนตัวมานั่งบนล้อเข็น พร้อมกับจัดท่าทางให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมและสบาย โดยการเลื่อนตัวให้ผู้รับบริการนั่งเข้ามาในล้อเข็นอย่างมั่นคง จากนั้นนำที่พักเท้าลงทั้งสองข้าง